โอเคเริ่มเนาะเริ่มเลยนะ
ไม่ไงเราก็บอก
มาเลยให้
อ่าเจมีไนน์โฟร์ทคะมาร่วมงาน King Power
อะไรครับไม่ได้ยิน
เป็นไงบ้างครับผมขึ้นรถแห่ลูกขึ้นรถแห่เป็นไงบ้าง
อ่ะเป็นไงบ้างเออ
วันนี้เนาะเราได้ขึ้นขบวนแห่รถด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ เป็นเอ่อบรรยากาศที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตที่อยู่บนรถแห่แล้วก็มีคนแบบว่าฉีดน้ำใส่อะไร
เออ
สนุกมากเลยนะผมชอบแบบว่าชอบมากเลยเออชอบชอบ
เออ
อ่ะ
เจมมาเป็นไงเอ่ย
อ่ะ ดูเป็นรถแห่ที่เราขึ้นเป็นเป็นรถแห่ของภาคไหนยังไง
เอ้าพี่นี่
เอ้า
อยู่ตรงขบวนมั้ยเนี่ย
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
พี่เกือบทำผมตก
เออรู้หรือเปล่า
จริงป่ะเนี่ยพี่เหรอพี่ขอโทษด้วยครับผม
รถนะเนี่ย <laughs> หยอก
ปวดเลยเป็นของภาคของภาคใต
อ่ะเรารู้ไหม
แล้วขบวนของเรามีปลาโลมาด้วยเป็นภาคใต้ใช่ก็
้ อ่า
เออ
ของเราจะเป็นขบวนสุดท้าย
อ่า
แล้วก็ยังมีพี่ๆพี่เจฟพี่เอ่อนางงามพี่ยาย่าอะไรพวกนี้ที่อยู่อยู่ใน
ใช่
อืม
ขบวนนั้นด้วยครับก็สนุกครับแล้วก็มีเป็นบรรยากาศที่เราอยู่บนรถแล้วก็มีแฟนคลับฉีดน้ำเราครับก็สนุกดีครับ
อืม ไม่บ่อยเนาะสำหรับการขึ้นรถแห่แล้วเต้นอะไรแบบนี้
ไม่เคยแล้วไม่ใช่ไม่บ่อย ไม่น่ามีใคร
ครั้งแรก
ได้ทำใช่ครั้งแรกเลยครับ
เออ มันก็ก็เขินเขินยังไงไหม
เขินนะ แล้วเราขับรถไปใช่ไหมตั้งแต่อนุสาวรีย์ก็จะมีแฟนคลับก็เป็นแห่เป็นขบวนเลยเต็มไปหมดเลยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีนะเออสนุกดี
เออ เป็นปีแรกของสงกรานต์ที่เปิด
เรา
เปิด
เปิดเปิดประสบการณ์ใหม่ของเรา
เปิดประสบการณ์นะครับใช่
ยังไงบ้างครับ
เราสู้แดดแค่ไหนบ้างสู้แดดไหมเมื่อกี้แดดเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกแตด
สู้แดดไหมสู้
สู้แดดสู้แดด
อ๋อ
แดดไหม
เออ
สู้แดดไหมอ๋อสู้ครับสู้สู้เลย
รู้สึกแตก รู้สึกแตกรู้สึก
ไม่ไม่ได้ยิน
เราเห็นคลื่นแฟนคลับคลื่นมหาชนที่แบบเออเป็น
พอขำแป๊บนึง
วิ่งตาม
สงกรานต์แบบ
ใช่ใช่
เดินตามขบวนเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยแดดทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ก็
เออเพราะว่าเราใครฮอตกว่า
เออ
เพราะว่าอะไรครับ
เรากับแดดใครฮอตกว่ากัน
ฮอตก็แดดก็ผมนี่แหละอ่า
เออ
หยอกหยอกหยอก
อ่ะเดี๋ยว
ชอบชอบชอบ
อะไรนะ
เปียกหรือยังเปียกหรือยัง
เปียกครับเมื่อเช้าเพิ่งอาบน้ำไป
อ่ะเอาอย่างนี้
หยอกหยอก
เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยว
นับว่าเปียกไม่นับว่าเปียกหรือเปล่า
เดี๋ยวเทศกาลนี้ยังมีที่นี่ยังมีอีกหลายวันเดี๋ยวฝากเชิญชวนให้ทุกคนมาหน่อย
ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปียกนะครับอาบน้ำไม่พอแล้วอยากจะเปียกอีกก็มาสนุกอ่าม่วนหนุกสุขพัฒนะครับที่ King Power รางน้ำสงกรานต์ Festival นะครับอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับผมก็จัดขึ้นวันที่ สิบสาม นะครับถึง สิบหก เมษายนนี้นะครับผมก็มาช็อปมากินกันได้นะมีหลายอย่างให้ทำเลยใช่ไหมพี่เจมีไนน์
เออใช่ใช่
อ่า
โอ้เมื่อกี้กะอ่านเลยนะเพื่อน
อะไรนะก็อ่านเนี่ยชื่อมันจะได้ชื่อมันจะได้ครบไงกลัวไม่แถลงการไม่ครบไง
<laughs> เออดีดี
ใช่จ้างมาต้องคุ้ม
อ่ะ
อ่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวถามเจมีไนน์ก่อนเลยวันนี้เจมีไนน์เรามาร่วมโชว์หรือว่าเรามาติ่งใครหรือเปล่าวันนี้ วันนี้เรามาติ่งใครหรือเปล่า
ติ่งพี่เจฟติ่ง
เรามาติ่งใคร
เออ
พี่เจฟ
หรือเปล่าเหรอ
มาติ่งใครหรือเปล่า
ติ่งติ่งพี่เจฟครับ
เออ
เอ้ยจริงๆตอนนี้พี่เจฟโชว์อยู่แต่เนี่ยมาสัมภาษณ์แต่ก็ได้ยินเสียงดนตรีของพี่เจฟอยู่
เออ
แต่แต่
งดงามมากครับงดงามมากแล้วก็มีพี่นนทนนท์ซึ่งเดี๋ยวจะมาตอนเย็น
อ่า
อ๋อมีพี่นนท์ธนนท์ด้วย
นี้ครับ ถูกต้องแล้วใช่มีเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ไม่ใช่แค่พี่เจฟพี่นนท์มีเยอะมากครับก็อยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับที่ King Power นะครับ
แต่อย่างตัวเราเนี่ยตอนนี้คือเราอยากจะไปอยู่หน้าเวทีไหม
อยากครับ ไปได้หรือยังครับ
ยังครับผม
สัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะหนู
อ๋อ
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเกิดพี่นนท์เราทันเนี่ยเราจะไปอยู่ดูพี่นนท์หน้าเวทีไหม
ดูก่อนครับว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องมีงานต่อ
อ่าแต่ถ้าไม่มีนี่คือแน่นอนใช่ป่ะ
แต่ติดตามแน่นอน อะไรนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีงานนี่คือแน่นอนตอนนี้อยู่หน้าเวที
ติดตามแน่นอนนะติดตามแน่นอนไม่มีงานก็ดูผ่านเอ่อ TikTok ไอ จี อะไรเต็มไปหมดแล้ว
เอ่อวันนี้น่าดูสดชื่นนะได้ขึ้นเวทีกับพี่เจฟ
อ๋ออ๋อน่าดูสดชื่นเหรอครับเอ่อใช้ ใช้
ใช้ลิป
เอ่อใช้
อ้าว
ใช่ใช้ product ใช้ product
เขาสัมภาษณ์อยู่คุณเงียบๆเออ
เออ
อย่าเออมันต้องให้เกียรติเจมีไนน์หน่อยเออเขาพูดอยู่ให้
บอกใครบอกเรา
อ่า
ใจเย็น
โอเค
หมายถึง
อ่ะ
ไม่มีใครพูดเลยนะ
ผมเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้แฟน
มีพูดอยู่เดียว
เมื่อกี้เมื่อกี้โฟร์ทคือคุยกับแม่ซื้อ
คลับเขาคุยแก อ่าใช่ครับ
อ่ะโอเคสงกรานต์เนอะพวกเราแบบว่า <laughs> สงกรานต์เนอะนอกจากวันนี้แล้วพวกเรามีแผนที่จะไปสาดน้ำที่ไหนบ้างไหมเอ่ย
สาดน้ำที่ไหนล่ะครับ
อืม
ก็ ผมว่าผมอยากไปใช้เวลากับครอบครัวเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไปแบบว่ากินข้าวไม่ได้ไปไหนมาไหนกับครอบครัวนานแล้วก็เลย
อ่า
วันที่สิบสี่มันจะเป็นวันครอบครัวมั้งผมก็เลยเออถือโอกาสพาไปเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงฉลองดีกว่าพรุ่งนี้
อ่า
พรุ่งแต่ว่าพรุ่งนี้จะมีงานอะไรอย่างเงี้ยก็อาจอาจจะไปหลังจากนั้นอะไรถ้าว่างก็จะไป
โอเค
แต่ว่าถ้าสาดน้ำก็เนี่ยเดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ได้สาดพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
อ่าพรุ่งนี้สาดแน่นอน
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวสาดแฟนคลับเอาแล้วกัน
โอเค
ใครใครไม่ให้สาดก็บอกนะเพราะว่าอยากให้ได้รับอนุญาตก่อนแล้วค่อยสาดเลย
อ่า อ่าแล้วเจมส์ล่ะเจมส์
เจมมาสาดใคร
จะไปสาดน้ำ
อะไรครับ
มีสระน้ำที่ไหนยังไงไหมครับลูก
ไหมคะ
เดี๋ยวจากที่รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวผมจะสาดแทน
อืม
โอ้โหสาดโอ้โหสาดคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอ
<laughs> สาดไม่สนลูกใครอยู่แล้ว
เออเอา
อ๋อ
เอา
เออแป๊บนึงครับคุณแม่ผมอะ
แต่พ่อกับแม่ไม่
สาดไม่สนแม่ใครอยู่แล้วเฮ้ย
เออ
เขาเรียกว่าสาดไม่สนลูกคุณปู่คุณย่า
เออใช่
เขาเรียกว่าสาดแม่
เออ ใช่ใช่สาดสาดไม่สนใครทั้งนั้น
แต่ว่าแต่ว่าใครเจอเจมส์โฟนก็คือสามารถที่จะสาดน้ำได้กรุบกรีบ
สาดได้ครับ สาดได้สาดได้ผมอนุญาตให้สาดเลยถ้าสมมติใครเจอผมนะในช่วงสงกรานต์นี้นะสามารถสาดได้
ไปเดินที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ในงานตอนนี้สัมภาษณ์ก็สามารถสาดได้นะครับ
อนุญาตแล้ว ใช่
อย่าพึ่งเนาะ
ใจเย็น
พร้อมพร้อมพร้อมโดนสาด บอกแล้วว่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็เตรียมน้ำแล้วนะ
ไม่มีน้ำ เอา สาดมาสิครับ
เอ้า สาดไปเลยเอาสาดไปเลย
เรามีเรามีไปรดน้ำที่พ หรือยังคะ
รดน้ำพี่ถานะครับพี่ถาน่าจะตอนนี้น่าจะหยุดพักอยู่หมายว่าใช้เวลาพักผ่อนอยู่เดี๋ยวค่อยไปสวัสดีปีใหม่กับพี่ถา
เออ
หลังจากนี้ครับ
อ่า รู้สึก คนนั้นไปละคือแบบว่าคือช่วงนี้เราแบบว่ามีความแบบคึกคักคึกคักแล้วเห็นเจมมีแบบว่าเต้น TikTok
อ่า
ผมเต้น TikTok
เออใช่ไหม
เต้นเพลงอะไรคุณเต้นเพลงอะไรเมลอนหรือเปล่า
เออเมื่อวานนี้ TikTok แรกอ่ะ
ไม่ใช่เมล
เล่นยังไง
นี่ก็จะเมลอน
เม
เมลอน
อย่างเดียวเลย
ลอนแบบเมลอนเนี่ยมีแต่คน request นะ
แล้ววันนี้แฟนคลับเขาหลอนหูผมหมดแล้วอะ
พี่ยังไม่เห็น
แฟนคลับที่เดินมาเมลอนเมลอนเมลอน
เออเออเม
เออ
เออฟังยัง
ลอน
เป็นยังไงเป็นยังไง
ฟังหรือยัง
อะไรครับ
เมลอนฟังหรือยัง
ยังไม่ได้ฟังครับ
ผม
เมลอนยังไงเมลอนร้อง
ผมไม่เคยฟังนะแต่ว่าผมได้ยินประจำเลยอะแบบว่าเออพี่ช่างแต่งหน้าเขาจะเปิดให้ฟังตอนที่มาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นเพลงเหรอ
แล้วเขาก็จะอย่างเงี้ย
อ่ะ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 
เออ ตอนแต่งหน้าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสามเสร็จเดี๋ยวสามเสร็จเราสามารถเต้นโชว์เลยไหม
อ่าได้
อ่า
เต้นโชว์ตอนนี้ก็ได้เพราะว่ากำลังอยู่อยู่ใน feel
กำลังอยากเต้นเลยใช่ป่ะ อ่ะ
เต้นสิ
แล้ว
โอเค
เต้นเลย
เพื่ออะไรแล้วผมได้อะไร
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ตบมือดังที่สุดเลย
ผมได้อะไรจากสิ่ง ที่ตบมือดังที่สุด
พี่ตบมือดังเลยอ่าโอเคค่ะเมลอนมา
อ่า
ไปเลยเพื่อน
อ่ะเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน
เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
ที่ตบมือคนเดียวไม่เป็น
แต่ว่านอกจากพี่โฟจะเต้นเมลอนแล้วพี่เจมส์คะใน TikTok พี่เจมส์ที่เต้นเพลงเกาหลีเนาะเบเบ้
อ๋อเต้นเพลงเกาหลี
อ๋อ Baby Monster
เอ อ
คุณเต้นเพลงอะไร
ชิช ไม่ต้องพูดชิช
อ๋อ อ๋อหมายถึงบอกว่าผมไม่ต้องพูด
อ่ะ ไม่ใช่เพลง <laughs> ชิ
อ๋อ อ๋อเพลงชิ อ๋อ
เอ
อ๋อเขาเต้นเพลงชิ
อ ใช่เป็นไงคะ
เดี๋ยวต้องไปส่องแล้ว
คือคือคือตอนนี้คือจะผันเป็น
เออ
main dance
ผ่านเป็น main dance เหรอครับเออถ้าเป็นได้ก็อยากเป็นครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยซิงแรกอาจจะยังไม่ได้ dance เต็มที่เดี๋ยวซิงสองนี่คือเจมีไนน์ dance แน่นอน
ชิ
<laughs> อาจจะอาจจะลองดูก่อน
แต่ว่าคนนี้เตรียมแล้วนะคนนี้รอ
เออ
เอ้ย
แล้วนะ
แต่คนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามาสาย
เดี๋ยวรอชิ
dance แล้วเขาจะไปวงการ T-pop แล้ว
เอ อ
เอ้ยเดี๋ยวผม
การโอ้จะรันวงการ
เขาจะไปแบบเออ
เดี๋ยวผมลุยตลาด T-pop แล้ว
เดี๋ยวเขาจะไปเข้าวงอะไรนะบัสอะไรเต็ม LYKN อะไรเต็มไปหมดเลย
เอ้ยไม่เข้าสิเข้าอะไรล่ะเข้าไปผมก็ drop
<laughs>
ผมก็สู้เขาไม่ได้
อ่ะงั้นแสดงว่า แสดงว่าพรุ่งนี้จะไป dance ฉ่ำกับ LYKN
ฮะ
พรุ่งนี้จะ dance ฉ่ำกับ LYKN เลย
ใช่ไหมอยู่เวทีเดียวกันนะพรุ่งนี้
อ๋อใช่ครับก็ <laughs> อยู่เวทีเดียวกันนะพวกนี้ใช่ไหมกับ LYKN
ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่า
น้องโฟร์ทพี่ถามหน่อยวันก่อนเมื่อตอนต้นเดือนมันมีดราม่าเนาะที่เราโพสต์ขึ้นมา
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเรา
อ่าผมว่ามันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะยอมรับ เขาเรียกว่าอะไรการอ่าความคิดเห็นของทุกคนนะเพราะว่าผมอะก็ผิดด้วยแหละที่เออไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ดูให้ดีไม่ตรวจเช็คให้ดีอะไรเงี้ยก็เสียใจมากเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้สึกผิดเลยนะไม่ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้รู้สึกไม่รู้สึกไม่แล้วไม่ทำอะไรเลยนะผมรู้สึกผิดเลยผม อ่าวันนั้นอะผมไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าพิมพ์อะไรลงไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละจริงๆไม่อยากไม่อยากไม่อยากพูดแล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าความหมายแสดงว่าเราก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันที่รู้สึกผิดด้วยเหมือนกัน
รู้สึกรู้สึกผิดมากครับผมผมผมยืนยันแล้วผมแบบว่า พูดเสมอว่าเออผมผมสนับสนุนไม่ว่าความรักครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามผมรู้สึกว่าการที่เขาบอกว่าเออเราไม่ให้เกียรติอ่าเพศอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกเสียใจมากเลยนะเพราะว่าผมให้เกียรติพี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนน่ารัก
แต่แฟนๆของเราเขาก็ออกมาปกป้องเหมือนกันเพราะว่าจริงๆวันนั้นก็เป็นความโกหกด้วยแล้วก็มันมีวิธีการของการเล่นอย่างหนึ่งเนาะตรงนั้น
ใช่ครับ ครับใช่ก็ขอบคุณแฟนๆครับก็นั่นแหละผมก็รู้แล้วว่าผมทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งหน้าก็จะไม่ทำอีกขอบคุณมากที่เออบอกกันใช่ถ้ามีอะไรบอกผมมาได้เลยด่าผมมาได้เลยผมอ่ายินดียอมรับเต็มที่เลยครับก็แต่ว่าก็อย่าแรงมากนะครับย้ำคำนี้ว่า
โอเคอ่ะเจมส์
เออ
อ่ะถ้าอย่าง
โฟร์ท
ถ้าอย่างนั้นบอกแฟนๆเนาะอัปเดตซีรีส์หน่อย
อัปเดตเรื่อง อัปเดตเรื่องซีรีส์หน่อย
อัปเดตด้วยครับก็มีซีรีส์ครับชื่อว่า My Love Mix Up พระจันทร์มันไก่
เขียนรักด้วยยางลบ
หยอกหยอก
เป็นยังไงบ้างคะเห็นค่ะเห็นได้ข่าวว่าปิดกล้อง
ไม่รู้
ปิดกล้อง
แล้ว
ปิดกล้อง
แล้ว
เป็นแล้วครับ
แล้วครับปิดกล้องแล้วพร้อมจะเอ่อเรียกว่าอะไร
อ่า
พร้อมจะตัดต่อแล้ว
ไม่ตัดต่อไปแล้ว
<laughs> ตัดต่อแล้วด้วยเหรอ
ตัดต่อแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วครับ
อีพีหนึ่งเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้ให้ทุกคนดูแล้ว ก็อยากให้ทุกคนติดตามรอกันแล้วกันนะครับ ไม่นานเกินรอแน่นอน แล้วก็สนุกอย่างมากแน่นอนครับ
อ่ะโอเคงั้นฝากผลงานของเรา
มีโอกาสได้เห็นอะไรยังไงบ้างหรือยังครับเออมีโอกาสได้เห็นกันบ้างหรือยัง
เออ
อ่ายังครับ
อ๋อยัง
ยังไม่มีครับเพราะว่าเราอยากรอดูพร้อมคนดู
แอบลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเวลาถ่ายมันก็ถ่ายถ่ายแบบสลับสลับกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่
มันมี spoil อะไรได้บ้างออกมาได้บ้างครับ
ดู spoil เหรอ
อืม
มีอะไร spoil บ้าง
มีเพลงครับ
เออ
มีเพลงเยอะมากๆ
อ๋อใช่
ไม่แพ้แฟนผมเลย
เออ
ก็เป็นเพลงที่ดีมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนไปฟังครับ เป็นเพลงที่รู้สึกถูกจริตกับผมมากๆด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนรอฟังครับ เป็น โอ เอส ที ทั้งของผมแล้วก็ทั้งของโฟร์ทนะครับ
เฮ้ยโอเค
ฝากฝากฝากพวกเราหน่อยละกันค่ะฝากจากเราผลงานของเราทั้งคู่
ครับเอ่อก่อนอื่นนะครับฝากงานนี้นะครับอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับม่วนหนุกสุขท้ายนะครับจะมีถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับก็จะมีศิลปินมากมายเลยเดี๋ยวจะมีพี่ๆในค่ายเราด้วยนะครับมาอีกสองวันครับก็ฝากทุกคนด้วยครับแล้วก็มีซีรีส์ใช่ไหมเจมีไนน์ก็ชื่อ My Love Pick Up นะครับเขียนรักด้วยยางลบตอนนี้น่าจะใกล้ให้ทุกคนได้ดูแล้วครับก็ฝากด้วยครับแล้วก็มีเพลงครับเพลงใหม่ของพวกเราชื่อเพิ่งออกเลยครับชื่อว่าอะไรครับเจมีไนน์
ครับของคุณชื่ออะไรครับ
ของผมชื่อโฟร์ทครับ
เออใช่ผมชื่อเจมีไนน์ครับข้ามอะไร
ล้อเล่น
ชื่อเพลงสิ
อ่ะดู
ได้พา
ชื่อ
กลับบ้านไป
สุดยอด ไปไป
ยัง
ซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลใหม่เอ่อลงเป็นเพลงแรกของนามศิลปิน
เออ
Riser Music ครับ
อ่
ครับ
ก็ของผมจะเป็นใกล้เกินครับ
า
Too Close to Handle ครับ ของคุณเป็นอะไรครับ
ใช่ผมเป็น
คุณเป็นอะไร <laughs> ของคุณเป็นเพลงอะไร
โอ้ผมตอบไม่ถูก เอ่อของผมชื่อเพลงว่า Candidate นะครับ Hey Thailand ก็สามารถฟังได้ที่ YouTube นะครับ Riser Music นะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณคร
บ๊ายบายัเที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับทุกคน
บ
ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนนะครับ
มีความสุขสงกรานต์นะครับลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ